แต่ตอนนี้ปัญหาสำคัญคือแบบนี้คุณนันทิยา
ค่ะ
พรรคการเมืองหลายพรรคเนี่ยนะครับตอนนี้เริ่มไปลงพื้นที่จัดกิจกรรมจัดอีเวนต์อะไรต่างๆกกตวันก่อนก็ออกมาเตือนแล้วนะว่า
ค่ะ
ระวังให้ดีนะเพราะเดี๋ยวมันจะมีเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้ง
ค่ะ หลัง ยี่สิบสี่ กันยา
อ่าพอเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้งปุ๊บมันจะมีสิ่งที่ต้องระวังหนึ่งผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือเปล่าสองการคิดค่าใช้จ่าย
อ๋อ ใช
เพราะพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยไปจัดกิจกรรมตีกงตีกลองอะไรเนี่ยโอ้โหสามแสงสีเสียง
่ ค่ะ
light and sound จัดเต็มเลย
อลังการมากอ่ะ
นะ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อ๋อค่ะ
นะครับก็เลยมีการออกมาเตือนกันนะครับรวมทั้งเรียกร้องให้กกตเนี่ยแสดงความชัดเจนหน่อยอะไรทำได้ทำไม่ได้
คือมันต้องให้ชัดเจนนะคะ ว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้บ้าง อย่างกิจกรรมทางการเมืองเปิดเวทีปราศัยมันต้องมีค่าใช้จ่ายค่ะ เวทีค่ะ ที่พักค่าอาหารค่ะ ดูแลคนมาฟังปราศัย เรื่องส่งเรื่องเสื้อทุกอย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายหมด แล้วก็อาจจะมีการแจกเสื้อด้วยแบบเนี้ย
ครับ
มันจะเข้าข่ายหรือเปล่านะคะ
อืม
อยากให้กกตเนี่ยได้ชี้แจงด้วยว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อะไรที่คิดเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการปราศัยเนี่ยนะคะ แต่ว่าวันนี้กกตพูดแต่ในเชิงภาพรวมของกฎหมาย แต่ว่าพอไปลงรายละเอียดเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่า
อืม
รายละเอียดมันเป็นยังไง อันนี้ได้ไหมอันนี้ไม่ได้ไหมจะได้ไม่ต้องสุ่มเสี่ยงกันทีหลังนี่เป็นข้อเรียกร้องจากคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะคะ
ครับ